อืม ทองแดงอวยลงตุกของสังกะสีทรงบ่ทันอวยลงแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เหลือเกือบพอทุน
วันนี้มาส่งของค่ะ
บาทเดียวตูนลงเลย
วันนี้แม่กิ๊กมาพามาส่งของนะคะ มาส่งของที่โรงที่ค่ะ วันนี้มาส่งของค่ะ ของลงมากเลยของ ลงมากกำลัง ไปหมดลงมากเลย ของลงมากๆเลย ช่องแม่กิ๊กนะคะ เฮ็ดหยังน่ะ
จำรถรถไปไม่ได้
ซ่อมรถแล้วไปไม่ได้
รถสตาร์ทไม่ได้มา
เหรอ
ต้องสร้างเร็ว
เอาเอา
สร้างแล้วเอาจะขึ้น
ทางนี้จะไปคนเดียว มาของมาส่งนะคะวันนี้นะคะ เต็มเลยเอาของมาส่งค่ะ หมดนะ ของมาลงนะของมาลง อันของกระลงจ้ะของกระไดเปิดประเทศแล้วลงเลยบ่ เปิดประเทศแล้วก็ลงเลยของเขา เฮ็ดเด้อลูกเฮ็ดเด้อเฮ็ดเด้อ ของมาส่งแล้วก็ ต้องลงเลย สกรีนสกรีน ไปเด้อลูกไปเฮ็ดเด้อ เดี๋ยวว่าเป็นโรงงานใหญ่เลยจ้ะของโรงงานใหญ่ มันบ่ของบ่หลายก็เลยบ่ได้ไปก็เลยมามาพี่มาหม้องที่มันบ่
ไม่ได้แม่
มันก็บ่ได้ลื่นกันจ้ะแต่ว่าก็คือ
อันนี้มันได้มันสตาร์ทมันได้กัน
เอามาไว้ ถ้าเยอะๆเป็นรถใหญ่ก็คือจั่งเอาไป รถบ่ใหญ่ก็เลยมาไว้นี่เอามาเอามาลงนี่เลย มันก็ บ่แตกต่างปานใดจ้ะ แน่แน่ไปหยังน่ะนี่ไปหยังบัดนี้ เดี๋ยวหยัง เดี๋ยวหยังเดี๋ยวหยัง เดี๋ยวยังเดี๋ยวยัง
เอาห่มออกมาก่อนเด้อ เพราะว่าเรากระดาษเขาเอาห่มออกมา
สองครับ
นี่ครับผม
ฟองเบียร์
นั่น
ทอพันสลอนครับทอเขียว
เด้อมาเด้อ
พ่อนี่ไม่เอาเลย
ไปกันเลยบ่ครับกระป๋องเบียร์ ไปมา
บ่ซีดีแก่เด้อซั่น
ยายเธอหนาฟันตัวนี้ออกเด้อ เพราะว่าหนูบ่เอา
ตัวคนละสี
เอาดิเอาดิสีฟ้า
นี่ต่างๆของว่าเยอะถึงเลย
โอเคครับ
สอง
มือฟองก่อน
ลูกบอล
ตั้งตัวหน่อยตั้งตัวหน่อย
เราใหญ่ลักหนึ่งครับ ได้บ่ล่ะ
ตัวบ่
บ่ได้นะนี่โอ้สม ได้ได้แต่ว่ามีขวดมันเหลืออยู่เนี่ย
เออ
แผ่นที่ดีเนี่ย
ที่เอาครับ
เดี๋ยวนะ
ห้าบาท
แผ่นซีดีห้าบาทอืมเนี่ยบ่นั่งก่อน
แม่ รู้ดู
ไปโลกใส่ อันนี้ก็ใช้ก็ฟองเบียร์ได้ ใส่ด้วย
แจ๊กเล็กอะไร
ดักดักบุ้ง
อืม
อันนี้มันเลยบีบตุ๊กแก ดักบุ้งนี่สิ ฟองเบียร์ฟองกาแฟเหรอ
นั่นนั่นกินหยังนั่น ขายออกอยู่นี่
ใส่
มา
เบียร์ได้ป่ะ
ใช้ละเงินนี่
รูปๆเข้าไปฟองกาแฟได้
ฮะ
วันนี้ฟันไปกี่พันแล้วไม่ใช่
โอ้ยยังยังมาได้รู้เลยนี่อันเอามาคนมาเหมิดเลยที่เดียวจังค่อยไล่
กี่รอบแล้ววันนี้
สี่รอบเมื่อรอบนี่ล่ะ
เข็นก็ขนมาจากไหนนี่
จากบ้าน
นอนบ้านไหนมัน
เนี่ยแหละอยู่ข้างในนี่แหละ
พวกสีบ่
อืมหกสี
ไม่ได้ไปหาเก็บเอาเบอร์หรือว่าซื้อเอาเหมือนกัน
หาเก็บมั่งซื้อมั่ง
อืม แต่ว่าเก็บตามไหนข้างทาง
แต่ส่วนมากแต่ส่วนมากซื้อ <laughs> ไปรับเอา
อืมก็เหมือนกันนะครับ ทุกวันนี้คนเก็บไปเยอะเลย
เออเมื่อเช้านี่เจอกันสองคันรถสามคันรถเมื่อเช้านี่
เพราะว่าคนส่วนมากมันอ้าวไม่มีงานทำมากลับมาจากงาน
คันรถใหญ่ ไม่มีงานทำใช่มันไม่มีงานทำ
หาเก็บกันแหละทุกวันหนึ่งแย่งอาชีพแล้วเมื่อไหร่
ใช่ มีงานอะไรก็ต้องเอา
ครับ
งานนี่เราก็ต้องสู้เมื่อเมื่อวานก็เห็นอยู่เลย เห็นแกอยู่เมื่อวานนี้แกขี่ไปทางโน้น <laughs> ไปแล้วตาแมนว่ะคุยกันอยู่
ครับเมื่อวานผมก็
อ่ะ
ไป ไปส่งถ่านแล้วก็ไป ปิ้งส่งถ่านให้เขาด้วย
โอ
เมื่อวานแล้วก็หาเก็บพร้อม
้ อ่า
เจอทางก็เก็บนี่ก็ไปตัดฟืน
โอ้
ตัดฟืนไม่ให้เมียหุงนึ่งข้าว
จ้า
ครับ
ถ้าหยุดเอาทุกทางคือว่าเอาทุกอย่าง <laughs>
ช่วงช่วงนี้พอเอาไปขายเขาฟืนเขาก็ไม่เอาเพราะว่างัวเขาไม่ใช้แล้วยุงมันก็มีด้านหน้านี้
เออเขาก็ต้องให้ยุงเขาเลย
แต่เกิดว่าใครจะซื้อผมก็เอาไปขายพวกฟืนไม้ยูคาไม้อะไรเงี้ย
ใช่
หาไปตามสวนป่าเอาทุกอย่างอ่ะใครได้เงินเดียว
นั่นแหละมัน <laughs> ขอให้ได้เงินเนาะ
ครับ
ขอให้ได้เงินอย่างเดียวเอาหมด
นั่นแหละ
ไปเฮา ไหนละเงินดิ ฮะ
ไหน กันเห็น
เอามาไว้นะแม่
มา ของอะไร
ของไอ้แล้วมันจะหาย ไปไปดูช่างกระดาษสิ ไปดูช่างกระดาษก่อน ไปเด้อไปเด้อมาดูก็ช่างกระดาษก่อน
ไปหาเก็บสะสมไว้เลย แล้วเก็บไว้ก่อนเยอะๆค่อยมาเนาะ
มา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 กับหมามากมากหมา
ฟังพูด
เก็บเอาเลยผ้าเก็บเอาเลย
มาคุณเก็บไปเลย
นั่งไงผ้าน่ะนี่เออ
หมดมาถึงนึงก็เอา
รักก็สิให้เฮ็ดจังได๋ละ
บ่มีหมองไหวเนาะฮัม
แต่ว่าแหม
บ่มีหมองไหวเนาะ
ก็พอสองมือแล้วบ้างก็ดินแล้ว
แม่มันอยากรุดออกกันนี่
กัดก็ต้องกัดละ จำเป็นมันก็ต้องกัดละ ออกบ่ทัน
ใช่กันยำคนหรอกวะ
ไฟบ่แม่นตกเนาะ
เอาเอาเอาขึ้นไหม
แต่นั่งตลาดนั่นมันก็ข้างกันแล้วมาดูก็คือ
หมื่น
มันก็ต้องเพิ่นบอกตัวราคาเท่าไหร่ก็เดี๋ยวนะ
คันนี้ละ คันนี้ละคันนี้ละเลย
เอาให้ใช่ให้ได้บ่เนี่ย ให้ช่างบ่
เอาบ่ทันอันสร้างระบบงานนี่
ยัง
เอาบ่เอาเอามาเลย
เอาไม้เลยก็ได้
เออ
เอาเอา
นี่ครับสามสาม
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ว่าจะปวดอะไรเฮ็ดก็สิออกบัดนี้
ผมไม่แต่ปวกแล้วเนาะหอนเฮ็ดแล้วเนาะ
เฮ็ดแล้ว
เขาบ่ถึงคนก็ถึงได้
แค่นี้เหรอ
อืม
ปวกแล้ว
ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะของช่องแม่กิ๊กพาทัวร์ค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ